เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่งอันแมว แมวขาว เบิ่งท่าทางนอน ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าเขาคงบ่ได้กินดีเนาะค่ะเนาะ เขามาหาป้าเดือนหลายมื้อแล้ว เจ้าเสือของป้าเดือนบ่อยู่ จักไปทางใด บ่เห็น ตัวนี้เลยมาแทน เบิ่งท่านอนเขา เมื่อกี้ป้าเดือนเอาปลาให้กินแล้ว เดี๋ยวป้าเดือนสิไปหาหัวอาหารมาไว้ให้กินก่อน เหลือโตนซาด หัวอาหารป้าเดือนเบิดแล้ว เพราะว่าเจ้าเสือบ่มาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขานอน พี่น้องเอ้ย เป็นตาฮัก เป็นตาเหลือโตนซาดนี่เนาะ ตัวเขาใหญ่ๆ เด้ คันเขาอ้วนเขาคือสิโตบักใหญ่คัก เป็นแมวจรเนาะค่ะเนาะ คันเขาตื่นแล้ว เขาเป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ แต่เหลือโตน แต่เหลือโตน เบิ่งตาเขาก็งามๆ หูก็สั่นส่องร่องอยู่พุ้น นอนแล้วเห็นบ่ ป้าเดือนก็บ่จักคำสิตั้งชื่อ ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าขาวซั้นเด้ เพราะว่าเขาสีขาวเนาะ เบิ่ง เบิ่ง พุ้น นอนเฮ็ดโตอันนั้นขด แล้วก็เฮ็ดโตงอขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เป็นตาฮักตาฮักเบิ่งนี่ หลับตามึงลงอีกแล้วพุ้น หลับตาอีกแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ ป้าเดือนก็เลยมากินข้าวมื้อนี้ ให้เบิ่งแมวเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งแมวเด้อพี่น้องเด้อ อันโทรศัพท์ป้าเดือนก็แก้บ่ทันตกอยู่ อันป้าเดือนแก้ฮอดอันหม่องอันฮอดสั่นกระดิ่งแกงๆ แล้วก็ให้เลขกัน อิหยังป้าเดือนยังเอาเข้าบ่ได้อยู่พี่น้อง คุมเฮ็ดป้าเดือนเอาเข้าบ่ได้ ป้าเดือนสิไปอันเปิดเบิ่งอันที่เพิ่นสอนเข้าอีกอยู่ เพราะว่าที่งวดก่อนป้าเดือนเข้าได้ เพราะว่าป้าเดือนบ่ลืมรหัส หนึ่งบ่ลืมรหัส สองบ่ลืมอีเมลเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่ลืมจักอัน เพราะว่าป้าเดือนจดไว้เบิด แต่ว่ามีปัญหาอันที่ว่าอันเป็นแดงๆ เขาเจ้าว่า อันที่ป้าเดือนอิหยังก็ ปัญหาร้ายแรงอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ เขาขึ้นมาแดงๆ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้เปลี่ยนรหัส ตรงนั้นเปลี่ยนรหัส ป้าเดือนก็ไปจิ้มมาอีกหม่องหนึ่งก็บ่ทันได้ได้อยู่ ยังแก้ปัญหาบ่ทันได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ป้าเดือนสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ก็คือกันกับป้าเดือนไปตั้งใหม่เด้อค่ะเด้อ ไปตั้งใหม่ พอไปตั้งใหม่ก็เดือนก็เลยอัน เอามาให้เบิ่ง มันเขานอนราบกับพื้น นอนโตขดเลยเพิ่นสิเมื่อยติเนาะ เพิ่นเลยนอนราบกับพื้น ไปใกล้บ่ได้เด้พี่น้อง คันไปใกล้จั่งซี้เขาสิขู่เฮาโลด ขู่ฟ้อๆ เลย โอ้ย ตัวยาวคักพี่น้องเอ้ย มันตัวยาวคัก หูเขาไวๆ พอป้าเดือนขยับแหน่เขาก็มองหน้าป้าเดือนเบิ่งแหน่ ไปใกล้ก็บ่ได้ ลงนอน เพราะว่าเฮานั่นเนาะ พอป้าเดือนนิ่งเขาก็นิ่งนำเบิ่งแหน่ ตัวยาวขาดลาดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น เบิ่ง ตัวผู้เด้พี่น้องเอ้ย พุ้นเขานอนกลิ้งนอนเกียกอยู่ เมื่อกี้ป้าเดือนเอาปลาให้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิลองเอาปลาทูเค็มอยู่นี่ ยำๆ เข้าไปวางไว้พุ้นให้กินอีก เบิ่ง เขาอยากนอน ท่านอน แต่ละต้น แต่ละต้นเบิ่งนะ คันเขาได้กินดีอยู่ดี เขาสิโตบักใหญ่อยู่ อ้วนอยู่เนาะ เขาเป็นตัวผู้เด้อค่ะเด้อ แมวตัวผู้ บ่แม่นแมวตัวแม่ จั่งเจ้าเสือจั่งค่อยเป็นแมวตัวแม่ที่เขามีท้องแล้วเขาไปออกลูกทางใดบ่มาให้ป้าเดือน บัดนี้เขาไปบ่มาเลยบัดนี้ ตัวนี้เลยมาแทน เขาบ่คุ้นชินกับป้าเดือนจักเทื่อดอก มันป้าเดือนเลี้ยงไว้ก็ได้ แบบให้กินนั่น ไปซื้อหัวอาหารมาให้กิน กินหัวอาหารเบิดแล้วก็แล่นหนี บัดนี้ไปซื้ออาหารเสริมมาให้กิน ก็ใกล้ชิดเฮาอยู่ แต่ว่าแฮ่งแล่นหนีจากเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่เขา อิสรภาพเขาเนาะ ป้าเดือนก็เลี้ยงด้วยความสงสารจั่งซี้ เบิ่งแหน่ ป้าเดือนให้เบิ่งแมว บ่มีหยังให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งแมว ให้เบิ่งแต่ละเช้าแต่ละแลง ป้าเดือนก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะ เบิ่งป้าเดือนสิให้เบิ่งกับข้าวป้าเดือนกินเด้อ นี่ป้าเดือนกิน ป้าเดือนตำอันข้าวปุ้นใส่กันกับอันหมากหุ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันปิ้งปลาทูเค็ม ป้าเดือนปิ้งใส่ใบตอง แล้วก็เอาไปอัน บ่ได้ปิ้งใส่อันเตาถ่านเด้ ปิ้งใส่เตาอบแหม จนใบตองไหม้เบิด ป้าเดือนจั่งค่อยเอาขึ้นมา มันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็มีอันกล้วยนี่ กล้วยเพิ่นนั่น มื้อเช้าป้าเดือนก็เลยแบ่งให้คนงานกินก็บ่ทัน เพราะว่ากล้วยมันเล็มมาตั้งแต่อันซื้อแต่ทีแรก ตั้งแต่อันเพื่อนป้าเดือนเอามาให้เนาะ ธนากรเอามาให้ป้าเดือน มันงอมมาแต่กับเขาแล้ว อันนี้ข้าวป้าเดือนสิกินข้าว กินข้าวนำ อันนี้หมากอึ ป้าเดือนยังบ่ทันเฮ็ดกินอยู่ ป้าเดือนว่าสิเสี้ยมกินพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อเช้านี่ ธนากรก็ถามป้าเดือนอยู่ว่า ผ่าหมากอึกินไปว่าซั่น ป้าเดือนบ่ทันได้ผ่าเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนว่าสิเอาเสี้ยมไปหาน้ำตาลก่อน หาน้ำตาลมา ป้าเดือนสิเสี้ยมแล้วก็สิใส่ตู้เย็นเอาไว้ถ้ากิน ก็สิผัดให้อันลูกเพิ่นกินนำเนาะค่ะเนาะ จั่งก็ทยอยกินเอา มันหน่วยใหญ่พู้นน่ะ เบิ่งดูหน่วยบักใหญ่เลย อันนี้หน่วยนี้ป้าเดือนซื้อมาดอกนี่ ป้าเดือนซื้อมาเกือบพอ 100 อันนี้ 80 กว่าบาท อันนี้ธนกรเอามาให้ หน่วยใหญ่ๆ นี่ ธนกรเอามาให้ป้าเดือน กับข้าวป้าเดือน มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันกับป้าเดือน นี่ล่ะอาหารบ่ายแล้ว แต่ว่าแฮ่งกินข้าวบ่าย บ่แม่นกินข้าวเที่ยงเด้อ กินข้าวบ่าย กินแล้วป้าเดือนก็สิได้ไปทำความสะอาดบ้าน ก็สิได้ไปรีดผ้าต่ออีก ผ้าป้าเดือนหลายหลาย แต่ละมื้อผ้าหลายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งป้าเดือนสิให้เบิ่งแมวอีกเด้อ ป้าเดือนสิจบคลิปให้เบิ่งแมวเด้อค่ะเด้อ นั่น เขาหันมาทางพี้แล้ว เขามานอนคู่แล้ว เห็นบ่ มันนอนคู่แล้ว ป้าเดือนสิจบคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนยังกู้ช่องเก่าคืนบ่ทันได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่น้อยๆ สิได้ก็ยังบ่ทันได้อยู่ เลยบ่ได้จักเทื่อ แต่ก่อนนี่ยังกู้คืนได้ บัดนี้มีปัญหาหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนเฮ็ดคืนแล้วมาฮอดสั่นกระดิ่งแก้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 งแล้ว ก็ยังเข้าบ่ได้อยู่ บัดนี้เฮ็ดดูหลายต่อดูหลาย ป้าเดือนก็เลยสิพักเบรกซะก่อน บ่ทันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยมาตั้งอีเมลขึ้นใหม่ มาเฮ็ดช่องนี่ล่ะ ช่องที่ป้าเดือนถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ มาเฮ็ดไว้เบิ่ง จั่งค่อยบ่ขาดตอนเนาะพี่น้องเนาะ กับอีกช่องหนึ่งที่มันติดกันกับช่องเก่าป้าเดือนเฮ็ดเป็นช่องอันนั้นน่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ติดตามป้าเดือนก็ได้ยอดซับ 100 กว่าคนแล้วเนาะ ป้าเดือนก็ เพราะว่าป้าเดือนตั้งไว้ ป้าเดือนก็ว่าป้าเดือนสิเฮ็ดช่องต่อไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเทื่อป้าเดือนออกไปอยู่บ้าน ป้าเดือนก็สิไปถ่ายหม่องหั้นหม่องนี้ให้เบิ่ง เดี๋ยวอีกจักหน่อยป้าเดือนก็สิไปบ้านแล้ว ไปปลูกเฮือนให้ลูกเนาะค่ะเนาะ ปลูกเฮือนให้ลูกอยู่ท่าหลวง ได้เอาลูกเอาหลานมาอยู่นำบัดนี้ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเฮา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจป้าเดือน มื้อแลงป้าเดือนก็สิไลฟ์สดอีกเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สดสิบอกให้พี่น้องเฮาเบิ่งความเป็นมานำ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน สวัสดีค่ะ